สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman ช่องที่ให้ความรู้ด้านการลงทุนและการพัฒนาตัวเองสไตล์มนุษย์เงินเดือน คลิปนี้เราจะมาสอนใช้ Buy Sell Recommend รู้แนวโน้มหุ้นทุกตัวโดยไม่เปิดกราฟหุ้นครับ นี่เลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ ไปดูกัน เปิดกราฟก่อน ผมจะใช้ iPad นะฮะ เดี๋ยวมาดูฮะ ปึ๊บ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง iSalaryman นะครับผม กด Subscribe นะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ แล้วก็มาเปิด iPad แอปที่ใช้เป็นแอป finansia Hero ฮะ นี่ อันนี้เป็นหน้าจอแรกนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไม่ยากเลยนะครับ เลื่อนไปผ่านเมนู Hero Real Time Pick Favorite Most Active สมมุติว่าเพื่อนๆ จิ้มสักหนึ่งตัวไปที่โค้ด ปั๊บ ปกติเราเห็น Bid Offer ใช่ไหมนะครับ และเราดูกราฟยังไม่เป็น แต่อยากรู้ว่าหุ้นตัวนี้แนวโน้มเป็นยังไงนะฮะ สไลด์ไปปื๊ดนี่ครับเมนู Buy Sell Recommend นะครับ Technical Indicator Technical Indicator บอกเราเลยครับว่าหุ้นตัวนี้แนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ ขึ้นนะฮะว่าขาขึ้น พร้อมมีโมเมนตัมด้วยฮะ แรงส่งของทิศทางนะครับ อย่างตัวนี้ก็บอกว่าขาขึ้น แรง <laughs> แรง แรงระดับไหนนะฮะ มีเขาเรียกว่าอะไร มีขีดพลังบอกด้วยนะฮะ เหมือนเวลาเราขับรถเนาะ มีใส่เกียร์เข้าไปนะ มีขีดพลังบอกด้วย ระดับสี่คือแรง คือเป็นขาขึ้นแล้วก็แรงนะครับ ถ้าระดับห้าคืออะไร แรงมากนะครับ แต่ถ้าลงมาต่ำก็คือแรงจะแผ่วๆนะฮะ ในจังหวะขาขึ้น เห็นลูกศรตรงนี้ไหมครับ ลองดูจิ้มไปปุ๊บ ก็จะบอกรายละเอียดนะครับ เป็นโมเมนตัมที่ใช้นะครับผม indicator ต่างๆนะครับ เอามาประมวลผลแล้วเป็นผลนะฮะ ออกมาในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายนะฮะ สำหรับมือใหม่ที่แบบว่ายังดูกราฟไม่เป็น เอ๊ะ มองไม่ออกว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะฮะ แอปตัวนี้ช่วยฮะ ช่วยให้มันสะดวกมากขึ้นนะครับ ให้เราพอมองเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างสักตัวหนึ่ง เอาหุ้นอะไรดี เอ่อ อ่ะ จิ้มสักตัว ฮาน่า นะครับ มาดูซิปึ๊บ Buy Sell Recommend บอกขาขึ้น แรงนะครับ แรงระดับ สี่ นะครับ แล้วก็กดลูกศรนะครับ อาร์ เอส ไอ มี อาร์ เอส ไอ มี อาร์ โอ ซี ดี เอ็ม ไอ เอส เอ็ม เอ นะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี คราวนี้ อ่ะ คราวนี้ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้ว แล้วยังไงต่อ เห็นเป็นขาขึ้นแรงซื้อได้เลยไหม ตรงนี้นะฮะ ผมแนะนำว่าฝึกดูไปพร้อมกราฟดีกว่านะครับ ฝึกดูไปพร้อมๆกันเลย จะได้เข้าใจทีเดียว ตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าเราไม่เปิดกราฟ แต่เรารู้แล้วว่าหุ้นตัวนี้ขาขึ้นเนาะ และขึ้นแรง แต่มันแรงยังไง เป็นขาขึ้นอย่างไร เราเจ้าหนูจะไม่เนาะ นี่ฮะ เมนูข้างล่างครับ กดกราฟเลย เปิดกราฟเลยดู ขออนุญาตตะแคงนะครับ ปึ๊บ สวิตช์หน้าจอกลับก่อน อืม นะฮะ เห็นไหม เป็นขาขึ้น นี่ฮะ ปื๊ด นี่ ตรงนี้พักตัวอยู่นะครับ พักตัวอยู่นะครับ ขาขึ้นแรง อ่า ลองดู เอ็ม เอ ซี ดี ฮะ เหนือศูนย์ฮะ อืม แรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเห็นภาพแนวโน้มได้แบบคร่าวๆนะฮะ แบบว่า เออ เฮ้ย พอดูบีเอฟอ๋อ กำลังดี เฮ้ย หุ้นขาขึ้น อ่า ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างเมื่อกี้ เอส ที เอส ที จี ที นะครับ เห็นไหมฮะ เปิดขึ้นมา อ่ะ แล้วก็พักตัวฮะ รอลุ้นเบรกนะครับ และเราก็จะพอมองเห็นภาพนะฮะว่า เฮ้ย เมื่อกี้เครื่องมือมันบอกว่าขาขึ้นเนาะ อ๋อ โอเค อ๋อ ขาขึ้น อ๋อ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองดูตัวอื่นสิ อ่ะ พี ที ที สิ เขาบอกว่าอย่างไรนะครับ เขาบอกว่าอย่างไร อ่ะ ผมตะแคงกลับก่อน สวิตช์กลับก่อน ปึ๊บ พี ที ที นะฮะ กลับไปที่โค้ด ปึ๊บ บอกว่า แนวโน้มขาลง แรงส่งของทิศทางปานกลาง เออ มันแปลให้เสร็จสรรพเลยนะครับ แปลให้เสร็จสรรพเลย อืม นะครับ ก็ลองลองดูลองใช้งานดูฮะ ใครสนใจก็สามารถ เข้าสมัครได้ตามลิงก์ด้านล่าง เดี๋ยวที่ผมแปะไว้นะฮะ นอกจากนี้เมนูข้างเคียงนะฮะ iaa consensus นะครับ ก็จะบอกว่าแต่ละโบรกแนะนำหุ้นตัวนี้อย่างไร แนะนำซื้อหรือถือหรือขายนะครับ มีบอกหมดนะครับ ของทุกโบรกนะครับ แถมให้จิ้มให้ดู อย่าง พี ที ที เขาก็บอกว่า สามโบรกเขาบอกให้ซื้อนะ แล้วก็บอกเลยฮะว่าแต่ละโบรกค่ายไหนบอกราคาที่เท่าไหร่ target price มีหมด รวมจบในแอปเดียวนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูแล้วกันนะครับ โอเคเนาะ คลิปสั้นๆประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ